หวัดดีจ้าพี่น้อง ชมสวนยามเช้ามื้อนี้วันที่ 29 มีนา หวัดดีสุผู้สุคนพี่น้อง อย่าฟ้าวหนีจากกันไปไสเด้อจ้า อันนี้สิเป็นกระเจี๊ยบสีขาว เพิ่นบ่ส้มเด้อพี่น้อง เพิ่นบ่เปลืองน้ำตาล บ่ได้เอาน้ำตาลใส่หลาย นี่เพิ่นหนานี่ เนื้อหนาดี สีแดง สีชมพู สีขาว ยามเช้ายายสิออกมาชมสวน ตะเว็นแดง ตะเว็นขึ้น อันนี้กล้วยงาช้าง อันนี้ก็สิใกล้ได้เก็บแล้ว นี่ เพิ่นแก่แล้ว นี่เพิ่นแตกแล้ว เห็นบ่ นี่เพิ่นแตกแล้ว เพิ่นก็หล่นลงอีก กล้วยงาช้าง พูนกาแฟยาย ลางมื้อก็ลืมกินกาแฟ อันนี้ปานนั่นน่ะ โอ้ย ขึ้นไวเนาะ ตัดตะไคร้ ใบตะไคร้ตัดแล้วเพิ่นขึ้นไวๆ พี่น้อง กล้วยงาช้างหน่วยใหญ่ๆ น่ะพี่น้อง หดน้ำ หดน้ำซุมื้อ มันเป็นดินเหนียวแหมพี่น้อง มะขามเทศ ยายสิพามาเอามะขามเทศ มะขามเทศ เป็นฮอด ป๊าดติโต เฮ้อ พุ้นน่ะ เบิ่ง ยายมักเพิ่นแดงๆ สิล่ะ นี่ มักเป็นแดงๆ พู้นอีก เป็นแดงๆ แซ่บหวาน บ่มีฝาดเด้ บักขามเทศพันธุ์ดีพี่น้อง พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เบิ่ง อุ้ย เก็บประมาณ 2 กิโลพี่น้อง ต้นน้อยๆ หนึ่ง เป็นหน่วยดกให้ อันนี้มันบางใกล้สิเบิดแล้ว ขนาดใกล้สิเบิดเด้นี่ พุ้นน่ะ เป็นรากดินอยู่ เห็นบ่ อุ้ย อยู่เทิงหัวก็มีอีกเบิ่ง แมงซาง แมงซางเซิงกันอยู่นี่ เพีย เพียอีก หน่วยดิบๆก็ยังหลายอยู่พี่น้อง พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เบิ่ง โอ้ อันนี้อีก นี่ พุ้นน่ะ ประมาณต้นน้อยๆหนึ่ง 2 กิโลกว่าแล้ว คุ้มค่าอีหลีพี่น้อง 7 เดือนก็ได้กินหน่วย ยายปลูกตอนไปเด้ บัดตอนมาก็ได้กิน เนี่ย มะขามเทศ เนี่ย อันนี้ อันนี้อีก อุ้ย เพิ่นสุกซุมื้อซุมื้อพี่น้อง เมื่อวานยายพรวนดินใส่ต้นฝรั่ง ตะไคร้ ยายทำความสะอาดก็ค่อยเฮ็ดไป โอ้ย เบิ่ง พุ้นน่ะ นี่ต้นประมาณนี้พี่น้องเห็นบ่ 7-8 เดือน มีตายต้นหนึ่ง เหลืออยู่ต้นหนึ่ง ต้นเดียวนี่ เห็นบ่ ประมาณนี้ บ่ต้นใหญ่เลยนี่ ส่ำนี่ล่ะ กระเจี๊ยบบ่ ป่ากระเจี๊ยบ เพิ่นเป็นดินเหนียว เพิ่นเอาดินเหนียวมาให้ยายเนาะ ต้นข้าวเม่าใหญ่ ฝรั่ง น้อยโหน่ง น้อยหน่า บักเขียบใหญ่ ต้นบักนาวพ่อใหญ่ เฮ็ดบ่ทันแล้วเด้ อันนี้เฮ็ดแล้วแล้ว อันนั้นบ่ทันเฮ็ดแล้วนะ ผักตำลึงให้เพิ่นขึ้น ให้เพิ่นขึ้นไปจั่งซั้น ผักตำลึง อันนั้นว่าบักม่วงยายว่าสิเฮ็ดดองพี่น้อง มื้อนี้สิไปซื้อโหลอีกเกิน มื้อวานว่าสิซื้อโหลมาดองพะนะ ต้มน้ำปลาแดก เอาใส่ปลาแดกซ้ำ อันนี้สิเป็นข่าอัน อิหยัง ขมิ้น ข่าเหลืองๆ อันนี้สิเป็นต้นอัน ต้นนี้หยังก็ต้นอัน โอ้ย อิหยังเนาะ บักเฟียงหวานว่าซั่น ตะลิมปิง ต้นตะลิมปิงอยู่หั่น เขาวาง เขาหยอดยาแหมพี่น้อง เขาพยายามสิให้มันตาย ตะลิมปิงต้นอยู่เคียมห้องน้ำ อยู่เคียมเนี่ย นี่หม่องนี้บ่ทันแล้ว บ่ทันเสียหญ้าแล้ว ฮ้อนแดดหลาย ดาวเรืองกำลังขึ้น อันนี้บักนาวเตี้ย บักนาวอิหยัง อิสราเอลอิหยังสิบ่ เห็นบ่ ดอกพุด ดอกพุด สโน ฝรั่งหลายโพด ฝรั่ง ฝรั่ง จำได้บ่พี่น้อง ป๊าด มางามแท้พี่น้อง อุ้ย สะออนแท้ อันนี้สิเป็นต้นเยรี่ ยายสะออนหลาย กะเบิ่งใบเพิ่นเนี่ย จะมาเขียวงามแท้ เขียวงามงาม อันนี้บักสีดาแดงนี่ หลายโพด กำลังเป็น ป๊าด ยายสะออน เนี่ย ต้นเยรี่เฮ็ดเป็นวุ้นแหม สะออนหลายพี่น้อง ใช้รูเบิ่งอันนี้ดู มันคือสิมาตายอยู่นี่ ต้นแค ติดง่ายๆ อันนี้แม่นอันกล้วยไม้ งาช้าง ชุมพร ว่าเพิ่นเป็นดอก ฝรั่งเป็นดอกหลายหลายพี่น้อง กำลังเป็นหมาก ยายสิได้อยู่กินบ่ มึง เอาเม็ดพันธุ์ผักขี้เหล็กเนี่ยขึ้นแล้ว ผักขี้เหล็ก มีแดง มีอันนี้คู่กันขึ้นมาอีกแล้วพี่น้อง ยายเอามาหว่าน คู่กันขึ้นมาอีกแล้ว ผักขี้เหล็ก ผักขี้เหล็กเลยนี่ ต้นนางยายนี่ล่ะ ยายเอามาหว่าน นี่ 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 ต้นอยู่หลังบ้านนี่ ยายเอาเม็ดพันธุ์เพิ่นมา เอาหว่านไว้ ขึ้นแล้วแม่พี่น้อง อันนี้สีแดงนี่ หมากเดียวกัน หมากในเดียวกัน แต่อันนี้ขาว ตัวนี้ขาว ตัวนี้แดง กินกาแฟ เบิ่ง ยายเฮ็ดสวนหย่อมหม่องนี้เด้ อันนี้คือหมากขี้เคีย กินบ่เบิดก็เอามาบีบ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 ลง ผักบุ้ง มะเขือตอแหลพะนะพี่น้อง มันเป็นหมากแล้วล่ะ ผักบุ้งก็พอผัดแล้ว เห็นบ่ตะลิงปิงต้นนี้ เขาเอายามาหยอด ยาหยอด จนว่าสิตาย ยายนำทัน เอาน้ำฉีดเหง้าไว้พี่น้อง เขาเคยฆ่าต้นอันนั้นตายแล้ว สะตอ เห็นบ่นี่ นี่ ตะลิงปิง ใบเหลืองๆ นี่ยายสังเกต ผู้ใดเข้ามายายสังเกตเบิด เอาน้ำฉีดฉีดฉีด อันนี้บักพริกเพิ่นขึ้นเองเด้พี่น้อง เพิ่นโสดแล้ว โสดแล้วค่ะ ประมาณนี้ ป๊าด ผักตำนินน้องก็เห็น พ่ออีแม่ <laughs> เบิ่งผัก ยอดผักตำนิน เพิ่นบ่มีเสาหลัก เพิ่นบ่มีแนวจับ อันนี้ก็บักขี้เคีย บีบ บีบ เบิ่ง บักขี้เคียน้อยยาย บักฮุ่งก็ขึ้น กินแล้วก็หวานทั่วทีปพี่น้อง เพิ่นก็ขึ้น บักมี่สุริยาแดงนี่ ทั้งเบิดมีอยู่เก้าหน่วยพี่น้อง อันนี้หน่วยน้อยๆ เด้ นี่หน่วยน้อยๆ จั่งซี้ กับรวมกับอันเนี้ย มีอยู่เก้าหน่วยพี่น้อง พุ้นน่ะ ส่องพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ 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 เก้าหน่วย นับแล้วเก้าหน่วย เก้าหน่วย ส่องเบิ่งคักๆ เก้าหน่วยพี่น้อง โอ้ย อีหล่าเอ้ย เป็นหยังบุญเด้อ ว่าแม่นสิบ่ได้กิน ย้านอยู่อย่างเดียวคือเขามาหยอดยาพี่น้อง ยายสิติดกล้อง ก็สิส่ำใดบุ ถ้าเบิ่งเกิน เบิ่งฝรั่งเปียง เบิ่ง เบิ่ง สลอเด้เพิ่นพวก สลอหลาย เบิ่ง ดกอากลาก เพิ่นเป็นฝรั่งกิมจูใส่ขาว โอ้ อันนี้ก็เอามาหยอดคือกันเนี่ยเมื่อวานทั่วทีบ หมักขี้เคีย หมักขี้เคียว่าแล้วก็สิหดผักกันพี่น้อง หดผักนั่งกินกาแฟก็สิมาเด็ดผักบุ้งไปผัดตัว บักนาวเขาก็เป็นรุ่นนี้ปีนี้พี่น้อง อุ้ยหลายอยู่ หลายอีหลี หมากฝรั่ง ป๊าดบักนาวแม่ คักบ่บัดนี้พวก ชีตอง ความสุข มันเป็นดินเหนียว นี่บักเขียบบักมี่น้อยหนาว่านไว้ก็ขึ้น ขึ้นพี่น้อง น้อยหนาสะระแหน่อยู่ข้างในนี่ล่ะ ให้เพิ่นอยู่ในนั่นล่ะ เอาน้ำมาหดอีกเกิน หดไว้หดไว้ ยายสิขอลาซ้ำนี่ล่ะพี่น้องไปพาไปเบิ่งหมากฝรั่งกัน เบิ่ง มะเขือจะมาแก่แล้ว อันนี้ก็เป็นอีกเห็นบ่มะเขือ มะเขือเป็นตะปลูก ปาดผักชะอม เบิ่งอันนี้ก็ฝรั่งอโยธยา3มีอโยธยา2อันนี้ยายเสียผักกระถินไว้ต้นข้างนอกให้เพิ่นกินซะ ให้แบบว่าบ่ทันได้ล้อมต้นอยู่ข้างนอก ให้เพิ่นกินยายเสียไว้ในบ้าน2ต้น ปาดผักขา เบิ่งผักขาพี่น้อง ผักขาผักขา นี่นี่นี่ผักขา โอ้ยเบิ่ง อันนี้ก็สิแม่น ไอ้กระสวยมาเล เห็นบ่เพิ่นเป็นดอกแล้วละมุดกระสวยมาเล เพิ่นกำลังโต เฮ็ดหยัง ยายเฒ่ามาเอาหยังบุ ยายเฒ่ายายให้เราปลูก ผักอีตูไทยอยู่นั่นน่ะ ให้เราปลูกอยู่ปลูกกินน่ะเรามาเก็บผักแค่เห็นบ่ อันนั้นนั่นนั่นยายเฒ่า สวนยายสงวนนี่ล่ะแต่ว่าให้เราปลูกอยู่ปลูกกินอยู่ทางพุ่นบ่ให้เรามาหัว นั่น ผักแค่เตี้ย ผักแค่เตี้ยฮะ แหงมีบ่หน่วยแหง มีอยู่เอามาดู ผักแค่เตี้ยยายเราเก็บผักแค่เตี้ยบอกเอาเม็ดพันธุ์แห้งๆอยู่ข้างพี่ เอาหน้าแห้งมาให้ยาย ข้างล่างพี่เออ เอามะขามเทศให้กินบ่เป็นเพิ่นน่ะ โอ้ย ได้มาแล้วยายบ่ได้ไปไสพี่น้องมันฮ้อนบ่เป็นตาไปเที่ยว เพราะว่า อยู่กับฮั้วกับสวนดีกว่ารอสอบเขต สอบเขตอยากภาวนาว่าอยากให้มันแล้วๆแล้วก็ไปฝรั่งเศสหาพี่น้องไปเฮ็ดคอนเทนต์ให้พี่น้องเบิ่ง ปีหน้ากลับมาก็สิมาเจาะน้ำบาดาล เพราะว่าป๊าดที่โตเบิ่งพี่น้อง พุ่นน่ะดอกเพิ่น ดอกกำลังออกพุ่นน่ะ กำลังจับหมากฝรั่ง หลายต้นอยู่10กว่าต้น ตาลายบ่ อันนี้สิเป็นบักพริกลูกโดดเด้ แกงใส่หน่อไม้ นี่ ใบมะกรูดยายก็ตัดออกนำอยู่กินนำก็ตัดให้เพิ่นโป่งใหม่ กำลังโป่งใหม่ สวยๆงามๆ อันนี้บักม่วงน้อยบ้านเฮานี่ล่ะ เสียบยอดเสียบตอมา อันนี้ก็กล้วยหอมกำลังแตกหน่อ พวกกล้วยออกเขี้ยหลายอยู่พี่น้องกล้วย หน่วย กล้วยนั่นละยายอยากให้มันสุกคาเขี้ย นี่ล่ะปลูกอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้องนี่ ปลูกผักบุ้งปลูกหยังบ่ให้มันว่างเอาข่ามาปลูกไว้ อันนี้อันหงเป่าซื่อ สายแดง ประมาณนี้ล่ะ พุ่นล่ะผักขา พริกต้นนี้ตอนแรกเดี๋ยวแต่กลางเลีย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 ง บัดนี้ยายมาหัก หักนี่ หักนี่แล้วหดน้ำเบิ่ง เพิ่นจั่งมางามแต่พี่น้อง เนี่ย มะเขียบหลายต้นอยู่ มะเขียบมะเขียบนี่ปลูก อันไหนที่เฮามักกินเฮาก็ปลูกอันนี้ฝรั่งอโยธยา3อันนี้ใบมะกอก อันนี้ก็ใบสาบเสือต้นสาบเสือ มีประโยชน์บ่ถางถิ่มเอาไว้ในนี่ล่ะ เป็นแผลเป็นหยัง นี่ขี้คร้านไปหาหายากแล้วเด้ออยู่ในป่าบ้านเฮาเนี่ย คนถางป่ามีแต่คนขยันเฮ็ดสวนเฮ็ดฮั้วเฮ็ดไร่หายากแล้วอันนี้ยายสิให้เพิ่นอยู่นี่เลยเนี่ยใบสาบเสือ หอมเพิ่นเป็นยาเด้พี่น้อง อันนี้ก็มะขามส้มใหญ่เด้พี่น้อง ยายมักยายอยากดองมะขามเนี่ยมะขามใหญ่มะขามส้มใหญ่บ้านเฮา เห็นบ่ อันนี้ต้นดาวเรือง ดาวเรือง เพิ่นขึ้นยายก็หดหดหลังจากอันเฮ็ดคอนเทนต์แล้วนี่ฝรั่ง ยายก็สิ ฝรั่งหลายต้นอยู่พี่น้อง ปานนั้นน่ะ ปานนั้นน่ะมีหลายเขี้ยอยู่เด้ ให้เบิ่งเขี้ยเดียวนี่ล่ะ เป็นผักบุ้งเป็นข่า เป็นบักฮุ่งบักฮุ่งสุกแล้วก็เอามาหว่านหว่าน มะเขือ ดาวเรือง โอ้ยบ่ขาดซ้ำ เด็ดยอด เด็ดยอดให้เพิ่นแตกใหม่นี่ อันนี้ต้นส้ม มันสิย่างให้ยายบ่แต่ว่ารุ่นแรกเพิ่นหล่นถิ่มเบิดแล้วพี่น้องบ่เป็นหยัง ผักขาสามต้น กินนำบ่ทันพี่น้อง เห็นไหม เบิ่งเปียง กินนำบ่ทัน ปาดสิตัวเบิ่ง นี่บักม่วงมังโก้มังโก้ มังโก้ สิได้มาห่อฝรั่งแล้วเห็นบ่ นี่สิได้มาห่อ หลายหน่วยอยู่พี่น้องเพิ่นซ้อนรูป สิได้มาห่อ ปาดต้นผักขี้เหล็กใหญ่แล้วต้นชมพู่ ก็ใหญ่แล้ว อันนั้นต้นลิ้นจี่เด่น เขียวงามเบิ่งมันใบยามเพิ่นปาดพี่น้อง มันแผลบๆอยู่พุ่น จักเพิ่นถืกอีหยังเด้อ ว่าต้นนั้นคือสิตายแล้วบ่ตายแล้ว ต้นผักขี้เหล็กก็ใหญ่ไวคือกัน อันนี้ยายสิให้เพิ่นทาวเคีย เห็นบ่อันนี้ก็เอามาปลูกคือกัน นี่ อันขจร อันนี้ นี่ ยายหดน้ำสิให้เพิ่นขึ้นจังซี้เห็นบ่ เพิ่นให้ขึ้น คนกินนั่นผักกระถินต้นนั่นเห็นบ่ นั่น อยู่ข้างนอก ยายให้เพิ่นกินผักแค่ผักบุ้งอยู่ข้างนอก ซ้ายนอก เห็นบ่ ผักกระถินผักบุ้งก็อยู่หั่นเด้พี่น้องมานำดินอันนั้นก็ผักแค่กินแมงขุดกินนู่นอยู่หั่น ต้นนี้ก็ลงขุดกินนู่น ให้เพิ่นกินอยู่ข้างนอก บักเขือเอามาปลูก ก็สิหดอีก เบิ่ง บักเขือ บักเขือ เด็ดออก โอเบจิน โอเบจิน เด็ดออก เดี๋ยวหดอีกก่อน หดน้ำ หดน้ำ โอ้ย ผักขา ผักหวานยังอยู่ ยังอยู่ติเพิ่นใน ส่ำนี่ล่ะพี่น้อง นี่ผักกระถิน ส่ำนี่ล่ะจ้า เพราะว่ามันสิยาวเนาะ แม่นบ่ หลังบ้าน อันนี้สิแปลงผัก สิเฮ็ดแปลงผัก เฮ็ดไว้ซื่อ บ่ได้ปลูกปีนี้ ปีหน้า กลับมาจั่งค่อยสิมาเฮ็ดใหม่ เฮ็ดไว้จั่งซี้ล่ะพี่น้อง นี่เด้ผักขี้เหล็ก เอาเม็ดมันมาปลูก แล้วก็เอาเม็ดอยู่นี่ไปปลูก เอ้า งามหลายพี่น้องเบิ่ง ผักบุ้งเด็ดแล้วก็แตกออกมาอีก อันนี้เฮาก็บานเด้พี่น้อง ลาวเรือง ลาวเรือง ลาวลุย เห็นบ่ ยังมีหลอนมาให้เบิ่ง ดอกแคฝรั่ง เอ้ย ดอกแคไทยเด้อพี่น้อง บ่แม่นแคฝรั่ง มีหลายอยู่ ส่ำนี่ล่ะจ้า เอามาอวดพี่น้องส่ำนี้ ยายหดสวนกันพี่น้อง นี่ล่ะอยู่บ้านอยู่ฮั้วอยู่สวน บ่ได้ไปไส ให้เฮ็ดสวนให้มันแล้ว สร้างฝันเจ้าของต่อไปเนาะพี่น้อง หวัดดีจ้า บ๊ายบาย À bientôt.